ยิงกันนั่นเองนะครับ แต่เป็นเกมที่ไม่ได้รุนแรงนะฮะ เป็นเกมที่เด็กสามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยโอ้โหเล่นดีมากๆนะครับผม สวัสดีครับผมก็ J9 ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ J9 Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมมีเกมที่มันเป็นกระแสมากๆนะตอนนี้นะครับ ที่เป็นเกมแบบเพิ่งออกมาใหม่นะฮะแต่การดาวน์โหลดเนี่ยยอดดาวน์โหลดเนี่ยติดอันดับหนึ่งด้วย โอ้โห บอกเลยว่าเกมนี้น่าเล่นมากๆนะครับ ชื่อเกมว่า sausage man นั่นเอง หลายๆคนก็อาจจะรู้จักแล้วตอนนี้นะครับ หรือหลายๆคนเจอคลิปผมไปดาวน์โหลดกันมาครับผมผมบอกเลยว่าโคตรมันมากนะฮะ ใครที่อยากรู้แล้วว่าเกม sausage man เนี่ยมันเล่นยังไงนะครับผม และก็นะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ไปเลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม sausage man เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ หน้าโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ หรือหน้าหลักตรงนี้ครับจะมีตัวละครนะครับ เป็น เขาบอกว่ามันเป็นกล้วยนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะเหมือนฮอทดอกมากกว่านะครับ ไม่น่าจะเป็นกล้วยนะฮะ นี่ก็จะมีโปรไฟล์ของเราอยู่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นชื่อนะครับ พวกชื่อพวก rank พวกอะไรแล้วแต่นะ คิวดงคิวเดสอะไรของเขานะฮะ ค่าสังหารไปเท่าไหร่อะไรต่างๆนานานะครับ อันนี้ก็เป็นค่าความสนิทของเพื่อนของเรานะครับ แล้วก็นะครับหน้าหลักเราสามารถ setting การตั้งค่าการแต่งตัวต่างๆได้นะครับ การแต่งตัวพวกนี้นะฮะก็จะมาจากการที่เราเล่นปลดล็อกของไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าอ่า พูดง่ายๆว่าสายมหาเศรษฐีหรือสายการเติมนั่นเองนะครับ <laughs> ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราไปเลือกสรรได้ ปืนก็มีเยอะแยะนะครับ มีเยอะอะไรเลยนะฮะ นี่โหโหแบบพวก อันนี้ก็จะเป็นแบบ พัด อ่าเขาเรียกว่าอะไรใบพัดนะฮะ ที่บินได้นะครับ กระโดดลงมาจากที่สูงได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกหมูที่ว่าแบบเหมือนเป็นรถนะฮะ นะครับ เหมือนเป็นรถต่างๆนานานะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Survival นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย คนเอาชีวิตรอดเหลือคนเดียวนะครับ ก็คล้ายๆกับเกม PubG นั่นเองนะครับ เป็นแนว Survival ต่างๆนะครับ แล้วก็ ตัว map นะครับ ตัวโหมดของเขาเนี่ยจะมีสอง map นะครับ แบบสนามเกาะสนามรบ หรือว่าแบบเกาะสายรุ้งนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบกิจกรรมต่างๆนะครับ ของทางเกม นะครับ หรือสนามฝึกซ้อมก็มีให้เราเลือกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการ setting กันดีกว่านะครับ เรากดไปที่การตั้งค่าก็จะมีแบบตั้งค่าความจำเป็นนะครับ หรือการควบคุมต่างๆนะครับ อย่างที่เราเล่นแบบเกมอะไรพวกนี้มาก็สามารถ setting ได้ตามหน้านี้นะครับ อ่ะ ออกมาหน้าหลักเฉยเลยนะครับ โอเค จากนั้นก็จะเป็นพวกยานพาหนะนะครับ ความไวของการเล่นนะครับ การเก็บของต่างๆนะครับ แล้วก็ภาพนะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้แบบคล่องแคล่วมาตรฐานหรือ อ่า แบบพวกยอดเยี่ยมอะไรพวกนี้ frame rate ก็สามารถเปิดสูงได้นะครับ ตามสภาพของเครื่องนะฮะ โอเค การ setting ก็จะดูเป็นคร่าวๆไปแล้วนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่า สุ่ม map ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้กับเพื่อนนะ สูงสุด สี่ คนนะครับ แต่ผมก็จะไปแบบคนเดียวนะครับ กระโดดลงไป ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูในตัวของเวลาเราโหลด map ลงไปนะครับ กำลังโหลดแผนที่นะตอนนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าล็อบบี้ก่อนที่แบบเครื่องจะขึ้นนะฮะ แล้วก็กระโดดลงมานะครับ ก็น่ารักนะฮะ เห็นไหมครับ ตัวเกมมันเป็นเกมแบบ แนว survival นะฮะ ก็คือเอาตัวรอดนั่นเองนะครับ ตัวเกมน่าเล่นนะครับ ผมว่าก็ไม่ค่อยแบบหนักตัวเครื่องเท่าไหร่ แล้วก็สเปคเท่าไหร่นะครับ เพราะด้วยภาพกราฟิกที่มันเป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมลงกับเพื่อนสี่คนนะครับ โดดไหนกันดีวัยรุ่นนะครับ จัดหัวหน้าทีมในการโดดร่ม อ่ะนะฮะ อ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะโดดอะกำลังจะโดดอะ เดี๋ยวเรามีเพื่อนสี่คน โอ้โห แต่ละคนนี่แบบ เอาเรื่องนะฮะ เอาเรื่องดูจากป้ายนะครับ อ่ะโห เราโดด ไป เราไปกันต่อ ตอนนี้เราอยู่บน
Please head toward the marked location.
น่าจะเครื่องบินหรือว่ารถ รถทัวร์เนี่ย รถเมล์เนี่ย โอ้โห การดีไซน์ของเกมนี้แบบขั้นสุดจริงๆครับ ตอนนี้ซึ่งผมเป็นหัวหน้าทีมในการโดดนะครับ เราก็จะกระโดดลงไปละ ขึ้นไปเลยครับ
Please head toward Safe Haven.
โอ้โห ดูการเรียงครับ โอ้โห กระโดดมาอย่างนี้เลย
Marking target location.
เขากระโดดอะไรกัน เราไม่รู้เรื่องเลย เราจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ของก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ พวกการ์ดอะไรพวกนี้ก็สามารถเป็นเขาเรียกว่าความสามารถพิเศษได้นะครับ อย่างการ์ดแยกตัวหรือว่าการยิงต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าผมเจอเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะครับ แต่ถ้าไม่เจอก็เอาตามสภาพไปก่อนนะครับ อ่ะตอนนี้เราวิ่งหาของก่อนนะครับ อ่ะเราเจอปืนละ นะครับ มันก็จะเป็นเล่นเกมแบบ Survival เหมือนกับ PubG นั่นแหละครับ รู้สึกว่าจะมีคนลง มานะครับ เราก็ต้องหาแบบพวกยาพวกสโคปอะไรพวกนี้ เล่นสนุกนะครับ เกมนี้ก็ลองไปโหลดมาดูนะครับ ใน Play Store แล้วก็ App Store นะครับ ชื่อเกมว่า Sausage Man นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเล่นเลยแหละ ตอนนี้มาแรงมากๆนะครับ เก็บไป เก็บกันไป เก็บกันไป เนี่ยครับ เวลาเรากระโดดเนี่ย เราก็จะสามารถแบบใช้ คอปเตอร์ใบพัดได้ตรงนี้ได้นะครับ เรามีหมวกหรือยัง เออ เดี๋ยวนะ เราเปลี่ยนหมวกสองดีละเกาะ นะครับ เวลาเรายิงก็ เหมือนทั่วไปนั่นแหละฮะ กดซูมอะไรพวกนี้ก็ยิงได้ แต่เรายังไม่มีสโคปนะตอนนี้ เขายิงกับใครครับเนี่ย ไปครับ ไปครับ โอ้โห กระโดด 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 โอ้โห รวดเร็วอ่ะ แมปก็จะคุ้นๆหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าคนที่เล่น PubG นะครับ ก็จะคล้ายๆกัน ผมเจอสโคปแต่ไม่ใส่ไม่ได้ เจอเป็น พี เก้าสิบ นะครับ เป็นกลเบาแบบนี้ แล้วก็ใส่สโคปสอง แจ่มอยู่ นะครับ ปื้ย เราก็จะบินได้แบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะบินได้ พอเรากระโดดจากที่สูงอ่ะ มันก็จะเป็นคอปเตอร์ให้เรา แต่เราก็ต้องต้องกดให้ทันอะครับ ย้ำๆสองครั้ง เดี๋ยวไม่เจอคนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเพื่อนเราอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวนะ เพื่อนเราทำอะไร บั๊กอ่ะ หลุดเหรอ เพื่อนเราหลุดเหรอทำไมอยู่อย่างนั้นอ่ะ เพื่อนเราน่าจะหลุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาคนยิงกันดีกว่า หรือว่าเราไปหาของกันดีกว่า โดดโอ้ยโอ้โห สร้างกำแพงโคตรเท่ครับผมบอกเลย สนใจนะ เฮ้ยเฮ้ยเราเจอคนเหรอ เรียบร้อยครับยิงไปแล้วหนึ่ง หนึ่งตัวตายเป็นที่เรียบร้อย เพื่อนซ้ำว่ะ น่าจะเพื่อนซ้ำนะครับ เราเก็บของก่อน ไปล่าคนกันต่อนะครับ เดี๋ยวนะอันนี้มันคือ นี่ ดูนะครับท่านผู้ชม ดูดิที่เกมเขาทำดูดิ ดูดิ <laughs> โคตรฮาครับ เดินดีไม่ดี เดินอย่างนี้ก็ได้ เฮ้ยมันเท่เว้ย เดี๋ยวเรามาที่รถนะครับ เรามาที่รถ ถามจริง ลงไงอันนี้มาละ ไป อันนี้ก็เป็นรถแบบก็เป็นคล้ายๆรถไถมั้ง ตอนนี้ผมไม่ได้รอเพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนน่าจะฟาร์มกันอยู่นะครับเราก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูกันว่า มันมีอะไรกันบ้างในแมปนะแมปก็จะเป็นอย่างนี้เป็นภาพการ์ตูนอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับภารกิจ ไปหาคนยิงกันนะครับ หรือว่าไปหาของที่แบบ เฮ้ยผมโดนยิงอ่ะ ผมโดนยิงอ่ะ ผมโดนยิง ผมโดนยิง ทุกคนผมโดนยิง <laughs> แต่ผมแม่นกว่าเขานะ คือปืนแบบ พี เก้าสิบ นี่มัน เอาเรื่องอะ เห็ดเมื่อกี้นะครับถ้าเรากินแล้วมันจะขยายตัวนะมันจะขยายร่างเราอ่ะผมเจอหมูละ นี่ไปหมูไม่ใช่ธรรมดาผมบอกเลย มันสามารถติดเทอร์โบได้นะครับ หามากไม่ โหตูดมีไฟด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยมันขับยากใช้ได้เหมือนกันนะ ชีวิตต้องมาขี่หมูเนี่ยนะ อ่ะ จะไป เปิดตัว ดูดิฮะ หมูดิบหมูดิบ หมูดิบครับหมูดิบ นี่เราก็สามารถที่จะ ไปที่ยาน ยู เอฟ โอ ได้นะครับถ้าเราเจอยานเราจะขึ้นไปเอาปืนของเอเลี่ยนได้ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกเบรกหน่อยหมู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 จ๋า โอ้ยังไม่เจอเราเจอคนแค่กี่คนเอง นะ มันจะมีแบบพวกยาน ยู เอฟ โอ เราก็จะสามารถที่จะบินขึ้นไปได้ นะครับแต่นี่ผมยังไม่เจอเลย ผมจะขี่หมูไป หาคนก่อน ตอนนี้ก็โอ้โหแบบเหลือเจ็ดสิบเจ็ดคนนะครับ ยังจอดอยู่เดี๋ยวเราดูแมปแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้แมปเราก็สามารถที่จะแบบเลื่อนได้ซูมได้นะครับว่าเราอยู่พื้นที่ตรงไหน นะครับ อ่ะ ไป เราขับหมูกันต่อ ไปต่อไปต่อ ไปต่อนะครับ อ่าผมว่าผมเอารถดีกว่า นะครับ <laughs> กับหมูตอนนี้ผมดูจากสภาพแล้วแบบไม่น่ารอดนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว คือผมยังเอ้ยคนหรือเปล่า ไม่ใช่คนหรือเปล่า ขับไปเรื่อยๆนะ ผมก็จะไปหาแบบพื้นที่ที่มัน พื้นที่ที่มันแบบพิเศษในแมปนะครับตอนนี้ก็ยัง ยังไม่เจอ ยู เอฟ โอ นะ ยังไม่เจอแบบ ยู เอฟ โอ ที่ที่ที่ดูดของขึ้นไปที่ดูดเงินขึ้นไป แถมยังไม่เจอคนด้วยนะเนี่ยคนตั้งนานแบบเพิ่งลดได้แค่คนเดียวเอง เมื่อกี้เจ็ดสิบเจ็ดนะครับอันนี้เจ็ดสิบหก โอ้ อะไรนะครับ มันออกจากรถไม่ได้ ไปเราวิ่งต่อ ไม่เจอคนเลยเนี่ย ในตัวหน้าหน้าเกมตอนนี้ที่เราแบบเล่นอยู่นะครับก็มีแบบพวกปืนนะครับพวกยายานี่คือเราสามารถ เขาเรียกว่ายาน้ำนะ เราสามารถที่จะแบบกินได้แล้วก็วิ่งไปได้นะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบระเบิดหรือว่าเป็น ฐานอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยที่เราสามารถตั้งแล้วหลบได้นะครับ แล้วก็ระเบิดตรงนี้เป็นก็เป็นระเบิดที่เราสามารถปาออกไปได้เป็นระเบิดควัน นะหรือสโมกนั่นเองนะครับ ปืนก็จะมีแบบเป็นปืนสามประเภทนะครับ ก็จะเป็นปืนหลักสองแล้วก็ปืนพกหนึ่งนะครับ เอี้ยวตัวก็จะแบบประมาณนี้นะครับ ตั้งค่าได้นะครับ ตรงนี้ว่าเราจะเอี้ยวแล้วเล็งไปเลยหรือว่าจะเอี้ยวเฉยๆนะครับ เอี้ยวตัวเฉยๆได้นะครับ เรายังไม่เจอคนนะ คือ คือ คือคนแบบจริงๆจังๆอ่ะ ไม่เจอเลยอ่ะ อะไรกันครับเนี่ย คือด้วย ด้วยแมปที่มันใหญ่ด้วยนะครับ มันก็เลยแบบ เฮ้ย คนมันลดช้านะครับ คือพยายามไล่หาแล้วก็แบบไม่เจอ <laughs> นะครับ ไม่เจอคน ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อืม อะไรเราเจอรถแต่เราก็ ไปแล้วต่อ เฮ้ย มันไม่มีคนเลยนะ คนไปไหนหมดวะเนี่ย คือน่าจะแอบกันอยู่ ผมว่านะครับ น่าจะแอบกันอยู่แน่นอน เพื่อนเราหนึ่งคนนะออกไปแล้ว ตอนนี้เหลือสาม คนหนึ่ง รวมผมเออสาม ไปหนึ่งคน นะครับ วงเริ่มเล็กลงแล้ว แต่ ยังไม่เจอใครเลย เจอได้แค่สองตัวนะครับ พระเจ้า ทำไมมันไม่มีอะไรเลย ไม่มีคนเลย เจอเพื่อนเราแล้ว เพื่อนเราอยู่ไกลจังเลย ไปเรื่อยๆครับ โซนสีแดงจะเป็นเรดโซนนะฮะ ก็คือแบบ พวกระเบิดลงอะไรพวกนี้ ถ้าเราโดนเรดโซนเราก็จะ ตายนะครับ เหมือนเราโดนระเบิดนั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับ นี่เราก็กลับมาชุบเพื่อนเรา เพื่อนเราอยู่ไหน ทำไมเพื่อนเรามันขึ้นเป็นรูปรถ แล้วทำไมเพื่อนเรายังไม่เข้ามาหรือว่ามีรถคนละคันกัน โอ้โห มันโคตรอยู่ไกลเลย เข้ามาในวงแล้วกันนะเพื่อนเนาะ แต่ผมยังไม่เจอคนเลยนะฮะ แค่ขับรถเล่น โน่นเห็นไหมเอ้ยเจอแล้ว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  โดนยิงแล้วครับพี่น้อง จากไหนจากไหน จากไหน เอ้ยเหี้ย อือหือ โอ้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  โอ้โห เกือบเซ็นเซอร์กันไม่ทันกันเลยทีเดียว <laughs> บ้าไปแล้วเริ่มจะโหดขนาดนี้ เอาเรื่องครับเอาเรื่อง กดกันไป ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับตอนนี้เฮ้ยโดนอีกแล้วโอ้โหโอ้โหประชิดเลยนะประชิดเลยนะ โอ้เอ้ยเป็นเด็กเป็นเด็กวิ่งได้แต่ โอ้โห อาจมีความรุนแรง เกิดขึ้นได้นะครับ อ่า ผมเห็นว่า น่าจะมีอีก ใกล้ๆได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้ ได้ยินเสียงปืน รถไปถึงไหน เข้าวง ได้ยินเสียงปืนนะครับ เข้าวงเข้าวงทางไหนวะเนี่ย ขับกันไป ขับกันไป นิ่มอยู่นะครับรถนี้ตอนนี้เหลือห้าสิบห้าคนนะผมว่าผมน่าจะ เล่นไม่ถึงอ่ะ เพราะไม่คนหายากมาก ก็เป็นว่านะครับเกมนี้เป็นเกม แนว Survival นะครับที่สามารถ เล่นได้หนึ่งคนเล่นได้นะครับ หนึ่งคนเล่นได้นะครับสองคนเล่นได้แล้วก็สี่คนนะครับเล่นกับเพื่อนได้พวกนี้ได้ ว้า นะครับผมก็เป็นแนวเอาตัวรอดนะครับ เก็บของ นะครับเพื่อไป สู้รบกันนะครับ ส่วนการมีไอเทมอะไรในของตัวเกมนะครับก็จะมีตามที่ผมบอกไปเลยมีปืนหลักสองกระบอกนะครับแล้วก็แบบ ปืนพกนะครับแล้วก็เราเปิดแมปเปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้นะครับก็เหมือนเกมแบบ พับจี เลยนะครับในกระเป๋าก็จะมีพวกนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการ์ดเนี่ยก็ทุกคนเจอการ์ดแล้วก็สามารถอ่านความสามารถมันได้เลยว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้สมมติว่าเรากินเห็ดอย่างเงี้ย อ่ะยืนก่อน ปึ๊บอ่ากินเห็ดไม่ได้ตอนนี้ผม เลือดผมเต็มอยู่ นะครับ มันก็จะแบบตัวพองขึ้นมาแล้วก็โตโตขึ้นมานะครับ เฮ้ยมันมีคนอยู่ครับ เฮ้ยมันมี เสียงเท้าแตะ อยู่เนี่ย อ๋อนู่นไง เพื่อนเรามาแล้ว โอ้โอ้โอ้ ทำอะไรกันครับเนี่ย เออ อ๋อเขาเป็นเด็ก มันก็เลยวิ่ง โอ้โห โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกม Sausage Man นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมกด
อ่ะนะครับเป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเกม Sausage Man ของเรานะครับเป็นเกมแนว Survival นั่นเองนะครับที่เอาชีวิตรอดแบบยิงกันนั่นเองนะครับแต่เป็นเกมที่ไม่ได้รุนแรงนะฮะเป็นเกมที่เด็กสามารถเล่นได้นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยโอ้โหเล่นดีมากๆนะครับผม <laughs> ก็หาโหลดกันได้นะครับที่ App Store ของระบบ iOS นะครับแล้วก็ Play Store ของ Android นั่นเองนะครับสามารถเล่นได้ทุกรุ่นเลยนะครับสบายๆมากๆนะครับไม่ได้กินแบบกราฟิกเยอะแยะมากมายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นมือถือที่อยู่ในขนาดเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะเล่นได้แต่ไม่ได้ลื่นแบบเหมือนมือถือรุ่นกลางๆหรือท็อปๆนะครับก็ไปลองดาวน์โหลดกันดูนะครับสำหรับเกม Sausage Man สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมก็สามารถที่จะ add ไอ ดี ของผมมาได้นะครับแล้วเราไปล่าคนกัน <laughs> เราจะไปหาหมูกันนะครับ <laughs> หมูที่มันเป็นรถนะนะโอเคนะครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้มือถือรุ่นใหม่ๆนะครับแล้วก็สเปคที่สามารถเล่นเกม Sausage Man ได้นะครับก็อย่าลืมแวะมาที่ร้าน เจ ไนน์ ทุกสาขาใกล้บ้านคุณหรือว่าสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Line แอท เจ ไนน์ Phone และ Facebook เจ ไนน์ Phone นะครับเรามีบริการส่งฟรีให้ท่านเนี่ยทั่วประเทศเลยครับวันนี้ผมก็ เจ ไนน์ ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ